เอานะครับท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม
สวัสดีค่ะ
EP 2 นะครับ
อืม
เดี๋ยวจังบ่าวเฒ่าจะไปสรุปให้พี่น้องมีสำนักไหนแน่นะครับ
ค่ะ
ที่เขานะครับ เสียดายนะครับ มีไผถูกรางวัลแน่ท่านผู้ชมนะครับ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 นะครับ สองตัวล่าง 91 นะครับ
แม่นบ่าวเฒ่าโอ้
โอ้เก่าจากนครพนมเพิ่นก็ย้ำมาคักพี่น้อง
แม่นมื้อเช้าเพิ่นก็ย้ำมาคัก
นะครับ 91 นะครับ
แม่น
พอเซียนทองก็ให้ 19 นะครับ เพิ่นให้เด่นล่างเลย ล่างเด่น 1 ให้ 19 มา
โอ้
91 เข้าหลายจังไปเบิ่งนำกันมีสำนักใดแน่พี่น้องนะครับ เสียดายความฝันบ่าวเฒ่าพี่น้องนะครับ บ่าวเฒ่าก็ย้ำให้ FC อยู่ว่าอายุบ่าวเฒ่า 46 47 เด้อนะครับ
ค่ะ
ฝันย้ำผู้เฒ่าเพิ่นเอา
เออแม่น
ทองมาใส่ให้ โอ้แต่ว่า91งวดที่แล้วนี่ฝัน 193 งวดที่แล้วนี่เขา
อืม
มื้อเช้าก็ย้ำคัก 90 พี่น้อง
แม่นโอ้
เอานะครับ ดีใจกับผู้ถูกรางวัลเนาะเจเนาะ
ค่ะดีใจนำค่ะกับผู้ถูกรางวัลค่ะ
ผู้บ่ถูกรางวัลก็สู้กันต่อ
สู้กันต่อ
นี่กับเจกะ
ไอ้อ่อนเบิดนั่นล่ะ
โอ้ยเก่าเพิ่นก็ย้ำคักเนาะเจเนาะพัน
โอ้ ย้ำเพิ่นย้ำตัวเด่นเพิ่นมาให้ถือคือหยังนี่
90ถัดมา 91
แต่จับคู่ มันมา 91ค่ะ
เพิ่นก็ย้ำ6 6เพิ่นก็จับให้หลัก 10 6บ่6เพิ่นให้61
แม่น
62 63 ออก46 2เพิ่นไปอยู่ข้างหน้าสลับกัน
แม่นค่ะ แม่น โอ้ ย
โอ้เอาพี่น้องนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน
ค่ะ
นะครับ มีสำนักใดแน่นะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ดีใจกับผู้ถูกรางวัล
ค่ะ
นะครับผู้บ่ถูกรางวัลก็สู้กันต่อนี่เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะไปตรวจรางวัลพี่น้องหาที่โชครางวัลอื่น
ค่ะ
นะครับไปเบิ่งนำกัน
ค่ะ
มีสำนักใดแน่นะครับผม
ค่ะ
สองเฒ่าพี่สาว ยายน้ำตาร่วงกับยายจอย เออยายอ้วนฝันเพิ่นก็แม่นอยู่บ้านเลขที่ที่เพิ่นอยู่พุ่นน่ะ19มันออกกลาง91บนออก246พี่น้อง เอายายอ้วนเพิ่นจะมาวันที่5ท่านผู้ชมนี่แหละพี่สาวสองคน อยู่นี่เอาเดี๋ยวจังไปเบิ่งนำกันพี่น้องบ่าวเฒ่าจะสรุปให้มีสำนักใดแน่เนาะพี่น้องเนาะ เอามาเบิ่งนำกันท่านผู้ชมนับเซียนดินพี่น้อง นับชุด3ตัว ชุด3ตัวถือว่าแม่นพี่น้อง นับมา3ตัวอยู่พี่น้องเด้อ6 2 4แต่ว่าบ่ได้มา3ตัวตรงพี่น้อง นับ มา3ตัวนะครับมันออก2 4 6สลับกันพี่น้องแต่ว่ามา3ตัวนะครับเข่า3ตัวเด้อท่านผู้ชมเด้อเซียนดิน
ค่ะ
นะครับถือว่าของแท้นะครับ
หลักร้อยเพิ่นก็แม่นเนาะค่ะหลักร้อยสอง
หลักร้อยเอามา2พร้อมท่านผู้ชมเอาเดี๋ยวเน้นให้
ค่ะ
หลักร้อยพี่น้องหลักร้อย2นะครับแต่ว่าเพิ่นจับชุดนี่นะครับพอดีหลัก10กับหลักหน่วยสลับกันชุดบน นะครับนี่ครับ6 2 4มา บ่ได้มา3ตัวตรงพี่น้องนะครับผมเข้า3ตัวอยู่นะครับ6 2 4นะครับ นี่ครับ ชุดวิ่งบนนะครับท่านผู้ชมวิ่งบน2กับ7 2มาหลักร้อยนะครับ เลขเด่นล่างวิ่งล่างมา9อยู่พี่น้องจับให้92 93บ่มี91 ถือว่าเดินดีได้อพี่น้องได้อเซียนดินนี่เลขเด่นเลขวิ่งพ่อเมืองลาวพี่น้องนะครับมาตัวเน้น
ค่ะ
ท่านผู้ชมนะครับโค้งสุดท้ายก็ไปหาพ่อ
ค่ะ
นะว่าพ่อฝันที่แรกพ่อให้951นี่ครับโค้งสุดท้ายพ่อมาเน้นหา1กับ64
เข้าตัวเน้นเลยนะคะ
งวดนี้งวดที่ 4 แล้วพ่อเมืองลาว
ค่ะ
เข้า4งวดแล้วพี่น้องตั้งแต่ 87 20 งวด 60 นี่กะพ่อเพิ่นฝันโค้งสุดท้าย
ค่ะ
ได้2600 ออก 06 แล้วก็งวดนี้งวดที่ 4 ตัวเน้นเลยพี่น้อง 64 มา 46 พ่อเมืองลาว
โอ้แม่นคักเนาะ
ปูอยู่ป่าช้าพี่น้อง
โอ้ตรงๆเลย
นี่ครับ อันนี้ก็ไปหาครู่บาวัดป่านะครับโค้งสุดท้ายเพิ่นว่าฝันว่าเด็กน้อย เด็กน้อยมาบอก 47 ผีเออฝันว่าผีเพิ่นฝันว่าผีอยู่ป่าช้ามาบอก
ค่ะ ผีอยู่ปราสาทมาบอก
บอก 47 เพิ่นเลยว่าผีบอกคนคนบอกขึ้นเลยลดลง
ค่ะ ค่ะ
ลดแต้มลงเหลือ 46 ตรงๆนะครับ 46 ตรงๆท่านผู้ชมปูอยู่ป่าช้าโอ้พี่น้อง ปูปลาขาวต้นโพใหญ่บ่เขาพี่น้องงวดนี้บ่เป็นหยังนะครับงวดที่จะถึงนี้งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2568บ่าวเฒ่าจะไปขอเป็นงวดที่ 3
จ้ะ
นะครับแล้วก็ของวดที่ 3แล้วก็จะไปไหว้ปูพี่น้องแล้วก็จะสร้างหอปูปลาขาวเด้อพี่น้องเด้อนะครับก็จะสร้างหอให้ปูนะครับบ่เข้างวดที่ 2บ่เข้านะครับงวดที่ 2 ไม่เข้าปูปลาขาวต้นโพใหญ่นะครับพ่อเซียนทองพี่น้องมาตัวเน้นเด่นล่าง 318พ่อจับให้วิ่งล่างหนึ่งนะครับเน้นให้คือ 17 18 19
อืม
มาตัวกลับพี่น้องพ่อเพิ่นก็ว่ากลับตัวไว้นำมาเก่าหนึ่งนะครับมาตัวกลับนะครับก็ถือว่าแม่นท่านผู้ชมพ่อเซียนทอง
เน้นล่างพร้อม
นะครับผมพ่อใหญ่ยาวพี่น้องงวดนี้พ่อเพิ่นว่ามักซ้ำกัน3กับ6เด่นซ้ำกัน แต่ว่าถ้าให้เน้นให้เน้น64กับ34มา46ท่านผู้ชมพ่อใหญ่ยาวถือว่าแม่นเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นเลยเนาะ
พ่อเพิ่นเป็นคนถ่อมตัวพี่น้องพ่อเพิ่นบ่ค่อยเว้าอันนี้หลายพ่อเพิ่นว่าถ้ามักก็ตามนี่พ่อเพิ่นว่านะครับพ่อเพิ่นเป็นคนบ่ค่อยเว้าอันนั้นพ่อจะเป็นคนถ่อมตัวพี่น้องถ้ามักพ่อว่าก็ไปหาไว้นะครับบ่มักก็บ่เป็นหยังนะครับ64มา46นะครับ ปู่38นะครับพี่น้องโค้งสุดท้ายนะครับไปหาปู
จ้ะ
ปูว่าตัวนี้เด้อ496บนนะครับมาครบบนปูกับมาอยู่ครับ4กับ6นะครับมาแค่2ตัว ถ้าตัด
ก็จะได้สี่
ถ้าตัดก็จะได้ 46นะครับถ้าตัดก็จะได้ 46นะครับถ้าตัดชุดเน้นปูนี่496 ล่าง 19 มา 91ท่านผู้ชมล่างหลัก 10 ล่าง 1 กับ 2 หน่วยสลับกันนะครับสลับกันหลักหน่วย 8 กับ 9 มาตัวกลับพี่น้องนะปูให้ 19 ปูเน้น 18 19 28 29 แต่ว่าปูไปเน้น 28 กับ 29นะครับมาตัวกลับท่านผู้ชมนะครับมาตัวกลับนะครับ19 มา 91 แล้วก็ชุดบนนะ ปูว่าสองตัวมาตัว สองตัวมาตัวบน มาทุกงวด ปูว่าหาตัวจับใส่ได้เลยนะครับ 6 เห็นไหมพี่น้อง มา 46 นะครับ มา 46 นะครับ อันนี้ชุด 2 ตัวมาตัวปู่38 แล้วก็เลขวิ่งลูกสาวปู่ก็ถือว่าเดินดีพี่น้อง 2 กับ 5 2 ไปหลักร้อย เพราะว่าเพิ่นเน้นบนนะครับ 2 ไปหลักร้อยนะครับท่านผู้ชม ปู่ 40 พี่น้องนะครับ ไปหาปู่นะครับ โค้งสุดท้ายนะครับ ให้บนมาล่าง ให้ล่างไปบน 46 46 ให้ล่างไปบน
ตรงๆ เลยเนาะ
46 ตรงๆ ให้ล่างไปบนนะครับ ก็ถือว่าบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ให้บน 91 นะครับ ให้บน 91 มาล่าง
โอ้
สลับกันตรงๆ เลยพี่น้อง 46 ตรงๆ ให้ล่างไปบน ให้บน 91 ตรงๆ มาล่างนะ ปู่ 40 สลับนะครับท่านผู้ชม ปู่ธุดงค์กลางป่าไปหาปู่โค้งสุดท้าย ปู่ว่าให้จับเอาในสูตรหกตัวนี่พี่น้องนะครับ โอ้ย ล่างปู่ก็เน้น 09 90 มา 91 นะครับท่านผู้ชม ไปหาปู่โค้งสุดท้าย ปู่ว่า 468 อีกหางหนึ่งนี่ครับ ถ้าจับในนี่ก็มาทั้ง 4 มา 46 ท่านผู้ชม ถ้าจับในชุดนี้มา 46 นะครับ ถ้าตัดเอากับเขา 46 ตรงๆ ท่านผู้ชมนะครับ โค้งสุดท้ายปู่ย้ำคือ 468 ท่านผู้ชมนะครับ ปู่ว่าอีกคู่หนึ่งเด้อ คู่นี้นะครับ มา 46 นะครับผม อาจารย์สิงห์นะครับ มาชุดเต็มพี่น้อง ชุดที่อาจารย์ให้ต่องวด วิ่งบน 1 กับ 4 นะครับ วิ่งบน 1 กับ 4 เพิ่นเด่น 1 นะครับ ชุดเต็มเพิ่น 64 มา 46 มาตัวกลับนะครับ อาจารย์สิงห์ก็ถือว่าเริ่มแม่นแล้วพี่น้องนะครับ มา 64 46 นะครับ มาตัวกลับอาจารย์สิงห์นี่ครับ ชุดโค้งสุดท้ายเพิ่นตัดออกนะครับพี่น้อง วิ่งล่าง 5 กับ 9 นะครับ โค้งสุดท้ายเพิ่น 5 กับ 9 มา 9 อยู่พี่น้อง ล่างมา 9 นะครับ เซียนสองดาว 64 นะครับ 64 ให้ล่างนะครับ ไปบน 46 เลขเด่นเลขวิ่งก็สลับกัน 6 กับ 4 ให้ล่างไปบน <coughs> 8 กับ 9 นะครับ 9 มาล่างพี่น้อง โอ้ ถ้าเพิ่นจับสลับสูตรนี่
เนาะ ถ้า
จับ 91 กับเข้า 91 นี่พี่น้องนะครับ เซียนสองดาวก็ถือว่าแม่น งวดที่แล้ว 92 ตรงๆ แต่ว่างวดนี้ 64 46 ให้ล่างไปบนก็ถือว่าบ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็ถือว่าตัวเลขเพิ่นมาอยู่นะครับผม
สลับกัน
สลับกัน พี่กรองพี่น้องนะครับ สลับกันอีกแล้ว พี่กรองนี่ 463 ท่านผู้ชม เกือบมา 3 ตัวนะครับ ถ้าตัดเอากับเข้า 46 อยู่ที่พี่น้อง เพิ่นเน้นชุดเดียวนะครับ ตัวเน้นเลย 463 ถ้าตัดกับเข้า 46 ท่านผู้ชมนะครับ เพิ่นจับมีหลัก 10 หลัก 10 บนนะครับ สลับกันนะครับ หลัก 10 มาหน่วยพี่น้อง นี่ตาเพิ่นจับให้นี่ หลักร้อยเพิ่นสลับ 463 ถ้าตัดก็ได้ 46 อยู่นะครับ ถ้าตัดชุดเดียวนี่ชุดเน้นเพิ่นนี่ เพิ่นเน้น 463 นะครับ โอ้ นะครับ 36 ก็มีพี่น้อง หลัก 10 หลัก 10 บ่เข้านะครับ พี่กองหลักหน่วยล่างนะครับ มา 1 อยู่พี่น้อง หลัก 10 บ่เข้า หลักเพิ่นเดินดีอยู่นะครับ หลักหน่วย หลักหน่วยถือว่ามาทั้งบนทั้งล่างนะครับ หลักหน่วยล่างมา 1 ปู่โนนสวรรค์นะครับ ให้วิ่ง 1 พี่น้อง <coughs> วิ่ง 0 กับ 1 นะครับ เลขวิ่งเลขเด่น 0 กับ 1 10 หน่วย 3 4 5 มา 4 3 4 5 มา 4 นะครับ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าพี่น้องนะครับ 3 4 5 นี่คือ 4 4 มาหลัก 10 เห็นไหมครับ 10 หน่วย กลับมาเดินดี หลุดแค่งวดเดียวปีนี้ หลุดงวดที่ผ่านมานะครับ ก็กลับมาเดินดีอีกแล้ว ผู้ใดมีหลักหน่วยแม่นๆ จับมาใส่หลัก 10 ปู่ว่าให้เน้นเป็นหลัก 10 นะครับ ปู่โนนสวรรค์นะครับ 40 41 42 โอ้ 2 ไปอยู่ข้างหน้า บ่มี 6 เลขติดบ่มี 6 ท่านผู้ชม จับคู่ไม่เข้า ปู่โนนสวรรค์ชุดดับ ดับแม่นพี่น้องนะครับ ปีหนึ่งจะดับบ่ดูแค่งวดสองงวด ดับไม่อยู่งวด 5 งวด 2552 นี่ครับ ดับตามสูตรถือว่าดับแม่นได้อพี่น้องเด้อ ปู่โนนสวรรค์ พ่ออ้วนนะครับ มาแต่เลขวิ่งพี่น้อง 4 กับ 5 นะครับ พ่ออ้วนเน้น 5 มาตัวรองมา 4 เลขเด่นท่านผู้ชมนะครับ จับคู่ไม่เข้า พ่ออ้วนนะครับผม ปู่ 72 นะครับ ปู่ 72 บ่เข้าท่านผู้ชม <coughs> 62 อยู่บ่มี 4 นะครับ ปู่ว่าเด่น 2 กับ 3 2 เพิ่นไปหลักร้อยนะครับ จับคู่ไม่เข้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ปู่สายตัด ปู่สายตัดสลับกันนะครับ เด่นบน 1 กับ 2 2 มาอยู่ 2 มาหลักร้อยนะครับ ล่างไม่เข้านะครับ บ่เข้าพี่น้องนะครับ มีแต่ 39 นะครับผม สูตรทำเงิน สูตรทำเงินกะเป็นปู่ในเด่นให้เด่น 1 กับ 2 1 มาอยู่ แต่ว่าในตารางบ่มี 9 บ่เข้างวดนี้ท่านผู้ชมนะครับผม เอานะครับ ดีใจกับผู้ถูกรางวัลเนาะแม่หมูเนาะ
แม่นค่ะ โอ้ ผู้บ่ถืกกะสู้กันต่อ
สู้กันต่อเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวเฒ่ากะ โอ้ ฝันพี่สาวกับฝันแม่นอยู่
เนาะ
เมื่อเช้าก็ย้ำให้เอฟซีอยู่ว่าอายุบ่าวเฒ่า
ค่ะ
46 47 เด้อ อายุบ่าวเฒ่า
โอ้ เนาะ
ถ้างวดที่แล้วนี่พี่น้อง งวดที่แล้วบ่าวเฒ่าลงอายุบ่าวเฒ่าให้นำ
จ้ะ
46 กับ 47 งวดที่แล้วฝันได้ 193
ค่ะ
ผันมาออกงวดนี้ เออ
เก้า นะครับ ไปกองแต่อยู่ข้างหน้า โอ้
นะครับ เก้ามาอยู่
แม่นค่ะ
ฝันว่าผู้เฒ่าผู้หญิงเอาสร้อยมาคล้องให้ มักคัก 90
มัก 90
เออ โอ้ แต่ว่าพ่อเมืองลาวแม่นคักเนาะ
แม่นค่ะ
พ่อเมืองลาวสี่งวดแล้ว
ค่ะ
64 เออ ฝันแม่นอีหลีเนาะพ่อเมืองลาวเนาะ
แล้วฝันว่าหยังก็เฮือนไปสั่งกิโล
แล้วเขาไปสั่งได้ 60 กิโลกับ 4 ขีด
4 ขีด
เพิ่นแล้ว
64
เพิ่นแล้วว่า 64
เพิ่นแปลกับแม่น
เพิ่นเน้นคือเน้น 51 กับ 64 เท่านั้นเด้
จ้ะ
เออ เอา ดีใจกับผู้ถูกรางวัลท่านผู้ชม ค่ะ บ่าวเฒ่าบ่โชคบ่หมานดอกพี่น้อง สู้กันต่อนะครับ สำนักใดเข้าก็จะพาไปรับชมต่องวดวันที่
ค่ะ
16 กรกฎาคม 2568 เป็นกำลังใจให้ทุกท่านด้วยพี่น้องเด้อ
แม่นค่ะ
นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับผม ดีใจกับผู้ถูกรางวัล
ค่ะ แม่นค่ะ
บ่าวเฒ่าบ่หมานดอกพี่น้องนะครับ
สู้กันต่อ
สู้กันต่อ
ค่ะ
นะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ